เค้กเป็นไง เมื่อกี้เป็นไง ฮะ
มันเจ็บฟันอะ
ทำอะไรทำอะไร ไหนฟันซีกไหนยีดิ ตรงนั้นใช่ปะที่เคยมีอยู่เมื่อกี้นี้
มันหักไปแล้ว
ไหนดูสิ ไหนขอดูหน่อยดู ขอดูหน่อยอย่ายีดิ อ่าอ่าอ่าข้างๆทางนี้ทำอย่างเงี้ย ว้ายฟันหลอเลยน้องเค้กฟันหลอเลยไหนดูสินะว่าฟันซีกไหนน้องเค้กหักไป น้องเค้กทำยังไงหัก ถอนฟันเองเหรอ
โยก
น้องเค้กโยกฟันแล้วก็หักเลยเหรอ
หนูใช้ลิ้นโยกมันก็หักปึ๊บแล้วหนูนึกว่าอะไรหนูก็จะกลืนมันลงไป
เหรอ ไหนพี่ขอดูหน่อย ฟันซีกไหน
อ้าวหายไปแล้ว
ไหนหาหาหา
เนี่ย
นี่นะคะ อันนี้คือฟันของน้องเค้ก เล็กๆของน้องเค้ก มีแมงด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อย
นี่ไงอืมเนี่ยอันเนี้ย
มันมีแมงนิดนึง นี่นะคะ ฟันของน้องเค้กนะคะ หลุดไปแล้ว เจ็บเปล่า ขอสัมภาษณ์หน่อย เจ็บเปล่า มันโยกมากี่วันแล้วเนี่ย
เจ็บ สองสามวันแล้วมันก็หลุดไม่มี
มีเลือดปะ เหรอ แล้วมันโยกมากี่วันแล้วเนี่ย
สองสามวันแล้ว
อยู่ดีมันก็โยกเหรอ
ใช่
น้องเค้กกินอะไรแข็งๆหรือเปล่ามันถึงโยก
อืมไม่รู้อะอยู่ดีมันก็โยก
เหรอ เลยถอนเองเลย เจ็บปะ
เจ็บนิดนึง
แล้วลองยีฟันนี่ แล้วก็สวยเลย ตอนนี้ก็เลยเป็นฟันหลอไปเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวน้องเค้กต้องไปล้างปากก่อนใช่ปะ เพราะฟันมันเพิ่งหลุดใช่ไหม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย เก่งจริงๆ